โอ้นี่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 มันเลื้อยมาฝั่งนี้แล้ว ว้าวสวยมากเวลาน้องอยู่ใต้น้ำเห็นไหมฮะ สวัสดีครับอยู่กับผมโจโฉนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ในพื้นที่ เกษตรกรแต่ก็ติดอยู่กับชายป่าด้วยนะครับซึ่ง มีพี่คนหนึ่งเขาบอกผมมาว่า เขาเจองูตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะนอนอยู่ใกล้กับบ้านไร่ของเขาแล้วก็นอนอยู่ใต้ต้นกอไผ่ซึ่งมันนอนมาหลายวันแล้วนะ พอดีผมมาเจอพี่เขาแล้วพี่เขาก็บอกผมไว้แบบนี้ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวผมจะลองไป ดูนะว่ามันยังอยู่หรือเปล่าแล้วก็มันเป็นงูอะไรพี่เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืองูอะไรนะแต่บอกได้แค่ว่าตัวมันใหญ่มากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปดูว่า มันยังอยู่หรือเปล่าพี่เขาก็บอกพิกัดมาแค่คร่าวๆนะครับว่าอยู่ตรงบ้านไร่ของเขา แล้วก็เป็นบ้านไร่หลังเก่านะ นี่ครับพื้นที่แถวนี้มันยังเป็นพื้นที่ ชาวสวนนะครับพื้นที่เกษตรกร นะครับแล้วก็พี่เขาบอกว่าอยู่ข้างล่างตรงนู้นนะครับในหุบ พี่เขาจะมี บ้านไร่หลังเก่าๆอยู่นะเดี๋ยว ผมจะไปดูซิว่า มันยังอยู่หรือเปล่านะครับ ไปดูไปลุยกัน นี่ ตอนนี้ผมเดินมาถึงบ้านไร่ของพี่ คนที่เขาบอกว่าเขาเจองูนะครับอันนี้เป็นบ้านไร่พี่เขาแต่พี่เขาบอกว่าไม่ใช่หลังนี้นะมันจะต้องไปข้างล่างอีกนะครับข้างล่างนี้มันจะมีอีกหลังหนึ่ง โอเค เดี๋ยวผมก็ จะเดินไปนะ ดูซิว่ามันจะยังอยู่ไหม ข้างล่างนู้นเลยนะพื้นที่แถวนี้ยังเป็น พื้นที่เกษตรกรนะครับข้างล่างนี้ โอเค บ้านที่พี่เขาบอกน่าจะอยู่ข้างในนี้นะครับ นี่ เรามาถึงบ้านแล้วฮะ พี่เขาบอกว่าอยู่ตรงใต้กอไผ่ น่าจะอันนี้นะ หรือว่ามันจะไม่อยู่แล้ว มันก็ไม่เจอนะฮะ มันย้ายแล้วหรือเปล่า ไม่เจอแฮะ หรือว่า มีอยู่สองอย่างฮะคือ มันหนีไปแล้ว หรือว่า มัน ไม่ใช่กอไผ่ตรงนี้ โอ้ เจอแล้ว เจอแล้วฮะ นี่ โอ้มันขึ้นไปบนที่สูงนะ เห็นไหมครับ นี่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  โอ้ ตัวใหญ่อยู่นะฮะ เห็นไหมครับเอาแล้วตัวมัน ทำไมมันอยู่อย่างนั้นน่ะ ตรงนี้จะเห็นชัดมากเลย เห็นไหมครับ อ่าฮะ ผมจะลองเอาอะไรแย่ๆดู ดูฮะ โอ้โอ้โอ้ โอ้นี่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 มันเลื้อยมาฝั่งนี้แล้ว เห็นไหมฮะ มันเลื้อยแล้ว เอ้าโอ้โหแรงเยอะมาก ว้าว ตัวโคตรใหญ่ฮะดู เอ้า อย่าเพิ่งไป โอ้โอ้มันจี้ โอ้ แรงมันเยอะมาก โอเค มันตัวใหญ่แล้วก็แรงมันเยอะนะครับ โอ้ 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 ดีนะที่มันไม่ฉกผมอ่ะ ผมล้มเลยนะ โอ้ เหนื่อยเหนื่อย ขอพักหายใจแป๊บหนึ่ง ดีนะที่มันไม่ฉก เจ้างูก็ น่าจะหมดแรงแล้วเหมือนกันนะครับ หัวของงูอยู่ไหนเอ่ย ดูครับ โอ้ โอ้ยอย่าเลื้อยอย่าเลื้อย อย่าไป นี่ นะ น้องเริ่มเหนื่อยแล้วนะ รวมถึงตัวผมด้วย ฮึบ ฮึบ โอเค จับหัวได้สักทีนะ เหนื่อย เดี๋ยวผมจะไปหาพื้นที่โล่งๆนะครับแล้วก็ เราจะ ไปอธิบายเจ้างูตัวนี้กัน ไป เอาละครับ โอ้ ตัวใหญ่พอสมควรเลยนะตัวนี้ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใหญ่มากที่สุดแต่สำหรับงูหลามเนี่ยตัวขนาดนี้ก็สามารถที่จะมีลูกมีหลานได้แล้วนะครับ ตอนแรกที่พี่เขาบอกผมเนี่ยพี่เขาก็ไม่รู้ว่ามันคืองูอะไร รู้แค่ว่ามันตัวใหญ่มากๆแค่นั้นเองนะครับแล้วก็เขาก็ไม่กล้ามอง เขาดูแล้วรู้ว่าเป็นงูเขาก็มาบอกผมเลยนะนี่แต่พอเรามาดูแล้วงูตัวนี้คืองูหลาม งูตัวนี้คืองูหลามนะครับ หลายคนอาจจะสับสนว่างูหลามกับงูเหลือมเนี่ยเป็นชนิดเดียวกันหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วมันเป็นคนละชนิดกันนะครับ งูหลามเนี่ย จะมีขนาดตัวที่สั้นมากกว่างูเหลือมนะแล้วก็งูหลามเนี่ยลักษณะหัวของเขาเนี่ยเราสังเกตเห็นเลยว่าไอ้แถบสีดำตรงนี้ มันจะเยอะมากเลยมันจะเป็นหัวลูกศรแบบนี้เลยแล้วก็ข้างๆแก้มตรงนี้นะครับตรงบริเวณดวงตาตรงนี้มันจะเป็นแถบสีขาวสองแถบแต่ถ้าเป็นงูเหลือมเนี่ยหัวมันจะเป็นสีเหลืองเลยแล้วก็จะมีเส้นเล็กๆผ่ากลางระหว่างหัวกะโหลกของเขาเป็นเส้นสีดำนะอันนี้ก็คือลักษณะของงูเหลือมที่แตกต่างจากงูหลามโดยทั่วไปแล้วก็ลวดลายของงูหลามเนี่ยมันจะเป็นลายที่ใหญ่กว่านะครับแล้วตัวก็จะออกเป็นสีดำๆแบบนี้ นี่ก็คือลักษณะของงูหลามตัวนี้เนี่ยเป็นงูหลาม ตัวนี้ก็เป็นงูหลามตัวเมียนะครับเราสังเกตเห็นว่าหางของเขาเนี่ยจะเล็กแล้วก็เรียวมากๆแบบนี้ หางเล็กๆแบบนี้นะครับส่วนบริเวณตรงก้น บริเวณตรงนี้ไปอ้วนๆแบบนี้คืองูตัวเมียนั่นเอง นะครับว้าวตัวนี้ค่อนข้างที่จะสวยงามเลย นะครับดูสิครับเป็นงูที่สวยงามมากเลยนะ ตอนแรกเนี่ยมันฉกกัดผมเลยนะ ก็คืองูป่าเนี่ยมันจะมีความก้าวร้าวเป็นเรื่องปกติของเขาอยู่แล้วแต่ถ้าเราจับเขาได้แล้วเราทำให้เขารู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นอันตรายกับเขาแล้วก็ทำให้เขารู้สึกว่า เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะต่อกรกับเราได้หรือว่าสู้กับเราได้เนี่ยเขาก็จะนิ่งมากขึ้นแล้วก็เขาก็จะมีโอกาสที่จะฉกเราเนี่ยน้อยลงนะครับ ผมจะลอง ค่อยๆปล่อยนะครับบริเวณส่วนหัวของเขา ปล่อยไว้นะครับ ดูสิครับ จากงูป่าตอนนี้กลายเป็นงูเลี้ยงไปแล้ว เห็นไหมฮะ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่สามารถที่จะฉกกัดเราได้นะมันก็สามารถที่จะฉกกัดเราได้ทุกเมื่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้จักพฤติกรรมของงูพวกนี้ด้วยนะครับ นี่โอ้ เห็นไหมฮะตอนนี้ ผมสามารถปล่อยให้เขาอยู่กับผมได้นะโดยที่เขาไม่ทำอันตรายผมแบบเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับ ขอตั้งไว้บนตักหน่อย ดูสิครับ งูป่านะตัวนี้คืองูป่าเลยนะแต่ตอนนี้น้อง นิ่งมากขึ้นนะครับ น้องนิ่งมากขึ้น งูหลามเนี่ยเป็นงูที่ไม่มีพิษนะครับแต่ความอันตรายของงูหลามเนี่ยมันก็มีอยู่นะครับเนื่องจากว่างูหลามเนี่ยมันเป็นงูที่มีขนาดตัวใหญ่ฟันของมันเนี่ยคมมากเลยเวลาที่เราโดนมันกัดนะมันก็จะเป็นแผลเวอะหวะแล้วก็เนื้อของเราเนี่ยอาจจะฉีกขาดได้เลยด้วยขนาดตัวที่ใหญ่เวลาที่มันกัดเนี่ยมันก็จะดึงนะครับแล้วก็มันก็จะรัดมันจะบิดนะทำให้เนื้อที่โดนกัดเนี่ยอาจจะฉีกขาดได้นะครับความอันตรายของงูใหญ่พวกนี้เนี่ยก็คือพละกำลังนั่นเองนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่มีพิษก็ตามเพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามโดนพวกมันกัดเด็ดขาดเลยนะเพราะว่าถ้าโดนกัดเนี่ยผมรับรองได้เลยว่าแผลเนี่ยมันดูไม่สวยไม่น่ารักสักเท่าไหร่นะครับ โอ้ดูครับกลายเป็นงูนิ่งไปแล้ว ใจเย็นๆนะ ดูครับนิ่งมากเลยตอนนี้ ให้ความร่วมมือดีมากนะครับ ว้าว งูหลามนะครับก็เป็นงูที่สามารถกินสัตว์ได้หลายอย่างนะแต่โดยปกติแล้วเนี่ยพวกมันจะชอบกินพวกหนูขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นหนูนาอ้นหรือว่าแม้แต่ไก่นะไก่ฟ้าไก่ป่าไก่อะไรก็ได้ที่มันมีขนาดตัวค่อนข้างที่จะใหญ่เนี่ยพวกมันสามารถกินได้หมดเลยงูหลามเนี่ยมีถิ่นที่อยู่อาศัยที่ค่อนข้างที่จะกว้างมากๆเลยทั้งแถบเอเชียเนี่ยผมรู้สึกว่ามีแทบจะทุกประเทศเลยนะครับแล้วก็งูหลามตัวนี้เนี่ยมันได้ชื่อว่างูหลามพม่านะเพราะว่าเจอครั้งแรกที่ประเทศพม่าก็เลยทำให้พวกมันเนี่ยได้ชื่อว่างูหลามพม่าซึ่งศัตรูทางธรรมชาติของงูหลามเนี่ยมันมีค่อนข้างที่จะน้อยนะนอกจากมนุษย์เนี่ยก็จะมีงูจงอางแล้วก็มีพังพรนะครับที่จะเป็นศัตรูทางธรรมชาติของพวกมันซึ่งงูจงอางเนี่ยก็จะนิยมกินงูเหลือมกับงูหลามเป็นอาหารด้วยนะครับก็เลยทำให้พวกมันเนี่ยมีศัตรูทางธรรมชาติด้วยนะครับแต่ในบางพื้นที่นะครับพวกมันเนี่ยแทบจะไม่มีศัตรูทางธรรมชาติเลยผมรู้สึกว่าจะเป็นประเทศแคนาดานะครับที่เขาเอางูหลามไปเลี้ยงแล้วก็ พวกมันไปขยายพันธุ์นะครับหรือว่าแคลิฟอร์เนียนี่แหละที่เขาเอางูหลามไปเลี้ยงแล้วก็มันไปขยายพันธุ์อยู่ที่นั่นนะพวกมันเนี่ยไม่มีศัตรูทางธรรมชาติเลยพวกมันกลายเป็น alien species ไปเลยนะครับโดยที่พวกมันเนี่ยกินทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าที่ประเทศนั้นนะก็คือเขาสามารถล่างูหลามเป็นอาหารหรือว่าจะล่าเอาหนังไปขายก็ยังได้เลยนะแต่ในประเทศไทยเราเนี่ยงูหลามแล้วก็งูเหลือมเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับห้ามล่าห้ามกินห้ามทำร้ายห้ามขายยกเว้นแต่ว่าจะมีใบอนุญาตนะครับถึงจะสามารถทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์พวกนี้ได้นะครับ น้องงูหลามนะครับก็เป็นงูที่ ว่ายน้ำเก่งด้วยนะผมจะลองเอาน้องงูหลามเนี่ย ไปว่ายน้ำแล้วก็เก็บภาพสวยๆสักภาพสองภาพแล้วก็เดี๋ยวผมจะปล่อยน้องคืนสู่ธรรมชาติแล้วนะครับโอ้ ขยับไปหน่อย โอ้น้องน้ำหนักเยอะนะครับมาเดี๋ยวเราไปดูน้องว่ายน้ำกัน โอ้ นี่นะตรงนี้มันมี สระน้ำด้วยนะโอ้ ดูครับนี่ ดูฮะ นี่ น้องเป็นงูที่ว่ายน้ำเก่งมากเลยนะแล้วก็ ชอบแช่น้ำด้วยนะครับว้าวสวยมากเวลาน้องอยู่ใต้น้ำเห็นไหมฮะ วู้สุดยอด เอาละครับผมก็เอาน้องงูเนี่ย มาเล่นน้ำแล้วก็เก็บภาพสวยๆใต้น้ำไปหลายภาพนะ ก็จะปล่อยน้องงูกลับคืนสู่ธรรมชาตินะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปละ โอเคไปเลยเจ้าหนูขอบใจมากนะ นี่นะครับปล่อยน้องไปในน้ำไปเลย นะครับโชคดีบ๊ายบาย โอเค สำหรับคลิปวิดีโอนี้หวังว่าทุกคนจะรู้จักกับน้องงูหลามมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปครับกดไลค์กดแชร์กับผมด้วยบ๊ายบายไปละ